โอเค เคลียร์ช่องปากต้องเตรียมเงินไปเท่าไหร่ โอเคนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดไปว่าเคลียร์ช่องปากนั้นทำอะไรบ้าง 1. ขอทวนนะครับ ขูดหินปูน 2. อุดฟัน 3. ถอนฟัน ทีนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แต่ละเคสไม่เท่ากัน เริ่มต้นที่ 0 บาทนะครับผมทำไมถึง 0 บาท 1. ถ้าฟันน้องๆไม่มีหินปูน ดูแลดีมาก ค่าขูดหินปูน 0 บาทไม่มีนะครับ 2. ดูแลช่องปากแปรงฟันทุกวันใช้ไหมขัดฟันทุกวัน ไม่มีฟันผุเลยนะครับ ค่าอุดฟัน 0 บาทไม่มี และ 3. น้องๆอาจจะเป็นเคสที่ไม่ต้องถอนฟัน หรือถ้าถอนอาจจะเป็นแค่ซี่2ซี่ ก็ซี่หนึ่งก็เริ่มต้น 500 บาทนะครับ สูงสุดก็ไม่เกิน 1,000 บาทนะครับในการถอนฟัน ก็ค่าใช้จ่ายหลักก็มีเท่านี้แหละครับ เพราะดังนั้นเนี่ย ก็เข้ามาให้คุณหมอตรวจนะครับ วิเคราะห์ดูว่าเคสน้องๆเนี่ยจะต้องใช้เท่าไหร่นะครับ สามารถตรวจไปก่อนแล้วค่อยๆ วางแผนทยอยทำได้นะครับ ไม่ซีเรียสอะไรที่DOCTORWHITEทุกสาขาครับ